Let's jump in the swimming pool. Ugh. One, two, three. Shawty, you creamy. 哈他们都不同。I feel like swimming, swim. My God，像在梦里一样自由。Shawty you cream, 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 creamy. I feel like swing, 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 swinging. Shawty you creamy. 哎哦。
Morning.
Good morning นิ่งเหรอ ใช่เหรอ มันกี่โมงแล้วเนี่ย
Morning ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว
โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้มิ้วใหญ่กับ
นี่หน่อย
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มา pattaya
ถามเหมือนเดิมเลย ใช่เรามา pattaya นะครับก็มาเที่ยว
เพราะว่าเป็น วันเกิดมิ้วใหญ่ มิ้วใหญ่แก่ขึ้นอีกปีแล้ว
<laughs> แก่ขึ้นอีกปีแล้ว ใช่ อ่ะก็วันนี้มา pattaya แวะกินข้าวก่อน ชื่อร้านเลยนะ ลืมไปแล้ว ครัวเจ๊ตุ้ม
ครัวเจ๊ตุ้ม
ครัวเจ๊ตุ้มอยู่เทพประสิทธิ์เนาะ
นี่คืออาหาร
หอย เกือบร่วง นี่ อย่างนี้ก็ได้แหม ดู คนเรา
ใหม่อะเนาะ
อันนี้หอยเชลล์ เนาะ
หอยเชลล์อบเนยและทอดมันกุ้ง
หอยเชลล์อบเนย ทอดมันกุ้ง ทอดมันจุ้ง จุ้งจุ้งจุ้ง
มันยังขาดอีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเรารีบถ่ายก่อนเพราะอะไรรู้ปะ เพราะเราจะกิน
<laughs> ทำไมจะกิน นี่ต้องกดนี่โฟกัสก่อนเลยเนี่ยโฟกัสแล้ว อีกอันหนึ่งเราสั่งอะไรนะ ต้มยำไข่ปลาเลียวเชียว ไม่รู้อ่านนี้ป่ะเลียวเซียวหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เรียวเซียว แกงส้ม
แกงส้ม แกงส้ม ไข่ปลาเลียวเซียว
มาก็เริ่มเลย
มาละ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะไปพักที่ไหน เดี๋ยวเจอกันใหม่
แล้วจะกินหมดไหมอ่ะ
หมดสิ
โอเค
กินไปเถอะนะ
Happy birthday มิ้วใหญ่เย้
เขาดีนะเขาเอาใบไม้มาทำไหนดิ
ที่ กี่ขวบแล้วคะ
อุ้ย กี่ขวบแล้วอย่าพูดได้ไหม
<laughs>
นอกจากผลไม้มี
ชดา
เค้กกินฟรีเย่
เย้ มิ้วใหญ่มีเค้กแล้วเดี๋ยวที่มิ้วน้อยไม่ต้องไปหาเย้
มิ้วน้อยไม่ต้องซื้อแล้ว <laughs> มิ้วน้อยประหยัดแล้ว
<laughs> โอ้ birthday ลุง <laughs> ไม่ใช่ birthday boy
ไม่ใช่ลุง
โอ้ มีโซฟา ให้นั่งโง่และ
วิวสวยนะ
นี่คือ วิว เย้ ปรากฏว่านี่ชั้นบนสุดแล้ว
ชั้น 9
ฮ่าฮ่า
ใช่
ฮ่าฮ่า ชิลมากเลยเพราะว่าลมเย็น วิว ผมยุ่ง
<laughs> ลมแรงจริง
เอ้ยยิ่งสะบัดยิ่งยุ่งกว่าเดิม ไป เฮ้ นอนโง่ดีกว่า
เย้ ได้
ห้องน้ำไม่ค่อยมีอะไร ห้องน้ำก็ มี rain shower ก็มีอ่าง
มีที่ฉีดชำระที่จำเป็นสำหรับเรา
แล้วก็มันสามารถมองออกไปที่ห้องได้ด้วย <laughs> amenity เยอะมากเลยว่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย เอาให้มาอย่างละ2 ขวด shower gel แชมพู ครีมนวด และ โลชั่น
อ๋อเซฟอยู่ตรงนี้ หาอยู่มีเซฟป่ะมี
มีเสื้อคลุมให้
อืม มีที่รีดผ้าให้
มีเครื่องชั่งน้ำหนักให้ด้วยว่าอ้วนขึ้นกี่โลแล้วตั้งแต่มา
มีรีดผ้าให้
ไปกิ้งแล้วนะ บาย
ยังเปิดดู หุ้น
ใช้ทุนที่ไหน
จะรอดจากฝนไหม อ๋อปัดปัดปัด <laughs> นี่คือ สระน้ำชั้นล่างนะครับ
เกยตื้น
เฮ้ย
มันเหมาะไว้แบบเกยตื้น โดยที่ ไม่หนาวเพราะว่าตัวเรายังอยู่ในน้ำ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องว่าย <laughs> ครบสูตรความขี้เกียนะคะ
ใช่ <laughs>
หลังๆมิ้วใหญ่มาเที่ยวก็ประมาณนี้ตลอดนะคะหาเบาะที่มีบุ๋งๆแบบเนี้ย แล้วก็ นั่งแช่ แล้วก็บอกไปว่ายน้ำแต่ว่าว่ายแป๊บเดียวที่เหลือก็คือแช่ไอ้บุ๋งๆเนี่ยแหละ เขา <laughs> มันมีข้างบนอีกเห็นปะ ที่แบบไปยืนตรงนั้นได้แล้วก็ ถ่ายจากข้างล่างได้
นี่เป็นที่กันเขาก็กันไว้มันก็จะปลอดภัยไม่มีใครหล่นลงไปแน่นอน เนาะ ว่ายไหม นะถือว่าได้ว่ายน้ำแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่เลย
เออสบายจังเลย
เอ๊ะยังไงนะ
ไม่ต้องว่ายด้วยว่ะ
นั่นอ้าวทำไมเขาปิดล่ะ
โอ้จังหวะดีมาก
อ้าว จังหวะดีจริงๆเลยมา ปิดปั๊บเลย
ว่ายมาถึงปุ๊บเขาปิดเลย แต่งั้นหาบุ๋งบุ๋งแหละ
ตรงนี้นั่งอันนี้เหมือนกึ่งนอนเนาะ นี่เราก็จะเห็นวิวแบบนี้ เนี่ยมาแล้ว ว่ายมาสวยเลย แหมว่ายมาอย่างสวยเลยนะ
อาทิตย์ใกล้ตกแล้ว หมุนให้ดูรอบๆกัน อันนั้นตัวอะไรข้างหลังอ่ะ
แต่ตรงบาร์สวยเนาะพอเปิดไฟแล้วสวย
ใช่ ใช่
เอ๊ะ
เขาเปิดไฟแล้ว
เขาเปิดไฟมันมีขอบด้วยเนาะ
ใช่
พระอาทิตย์หายโดนฝนบัง
มีแต่แสง
แล้วก็ข้างล่างพอเริ่มเปิดไฟแล้วก็จะเริ่มสวยแล้ว เห็นไหม
อันนี้ที่เราไปนอนโง่
ไหน ใช่นี่ข้างล่างนี่
ที่เราไปนอนโง่
ที่เราไปนอนโง่กัน
<laughs>
ดูความหนาของกระจกไหมว่าปลอดภัยแค่ไหน นี่มือน้อยๆ <laughs> ยังกางไม่ครบเลยดูดิ
มีน้อยน้อย น้อยน้อย
ยังกางไม่ครบเลย
แค่มีคนมองข้างล่างเขาก็จะเห็นว่ามีน้อยเกยตื้นอยู่
ใช่เห็นไหม ทำอะไรวะเนี่ย พวกเราไปว่ายน้ำต่อว่ายน้ำหรือนอนแช่ไม่รู้
เริ่มหนาวแล้วเหมือนกัน
เหรอ
นิดนึง
โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปไหนต่อคืนนี้ นะจะไปไหน
กินข้า
กินข้าว
ว
ลงลิฟต์ นี่ก็มีพลุให้ดูนะคะ โอ้ย สวยฟรุ้งฟริ้ง
ไม่ใช่พลุวันเกิดตัวใหญ่หรอก
โอ้ ขึ้นไปเอากุญแจรถก่อนจะเปลี่ยนใจไปกินที่สกายชื่ออะไรนะ Sky Gallery ป่ะ Sky Gallery นะก็ มีคนไม่อยากกินอาหารไทย <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนกินที่นู่น
คริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส นี่ชอบต้นไม้ต้นนี้มากเลย ครั้งที่แล้วก็มานั่งตรงนี้ แล้วก็นอนดูต้นไม้จำได้ ชิลสุดๆ
อาหารมาแล้ว
เย่
<laughs>
<laughs> อ่ะ
สั่งมาทีเดียวเลย
อืม
วันนี้มิ้วใหญ่หิวแหละ สั่งมาเพียบเลย
ก็เลยสั่งเพียบเลย
เนี่ยแล้วแบบ
ลงเมื่อ กี้ลงไปว่ายน้ำเยอะไง
มันก็จานใหญ่ด้วย
ว่ายน้ำ3 วิ
ว่ายน้ำหรือนอนแช่ นั่งแช่บุ๋งบุ๋ง
ตอนแท่บุงบุงใช่ จริงร้านนี้เราอยู่ที่ร้าน Sky Gallery แต่ว่าเขามานั่งด้านในเพราะว่าข้างนอกฝนตกบวกกับเรามาดึกแล้วเนาะมันก็ไม่มีวิวให้ดูเท่าไหร่
มันเปียกอ่ะเบาะมันเปียกหมดเลยเขาก็เลยให้เรามานั่งข้างในแทน
ใช่ ก็อาหารเต็มโต๊ะเลยมาดูอันนี้เรียกว่า
อืม
นาโช
หมูป่ะ
หมูหมูตุ๋น
เอาละ
เอออันนี้
ผักโขมอบชีส สลัดแซลมอนย่าง
แซลมอน
แล้วก็
อันนี้อะไรนะ Angel Hair อะไรปูปูสักอย่างนี่แหละ
เออ
ก็บอกแล้วความจำไม่ดี
มิ้วใหญ่ช่วยจำสิ่งที่ตัวเองสั่งด้วย
ร้านนี้คงไม่ต้องบอกคงไม่ต้องบอกว่าอร่อยไม่อร่อยนะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว
กินเถอะ กินแล้วนะ
ไปกิน
อู
กินก่อนนะบ๊ายบาย
อูชู
เดี๋ยวฮะ
ชู
<laughs> ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวแย่งกินไม่ทันไปก่อน นี่กลับมาถึงโรงแรมแล้ว นะมาเดินเล่นก็จะมี สนาม ตรงแถวแถวสระน้ำนั่นแหละ นะแถวแถวสระน้ำ เดี๋ยวให้ดู
เลน
เร็ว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 
อะไรอยู่กันด้วย
กลับขึ้นห้องนอนดีกว่า พรุ่งนี้จะทำอะไรไม่รู้แต่ตื่นมากินบุฟเฟ่ต์ก่อน
ขึ้นมา
ไปละบ๊ายบาย
Let's jump in the swimming pool. One, two, three, shawty you creamy. 和他们都不同。I feel like swimming, swim. My God，像在梦里一样自由。Shawty you cream, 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 creamy. I feel like swing, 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 swinging. Shawty you creamy. 哎，Oh yeah，想你拍部电影，在每一天，找寻着不同的轨迹，想要去解开那谜底。I wanna know 谁是你心里的唯一，除了你我都不在意。像蜜蜂围绕着你飞行，呜呼，飞飞太空，飞离宇宙第一速度，怎么能让你觉得空？摸摸我的额头，37.9度，太热了我要龟苓膏，出现又加了黑胡椒，我的恋爱脑。
For my baby，你的脸，诉说你的一切，身体里充满电，接受你的考验，我所有别锻炼，爱到像日月，心脏扑通扑通，吻的手别睁开眼。哎，我知道，我知道，有太多被你吸引。我知道，我知道，你是我的 swimming girl，在沙滩派对看到你粉红的旗袍，想在你身边留言，偶尔我也会迟到。哎，赶走乌云了，想为你种下的 sunflower，蜗牛公公你怎么超速呢？起跑线这我还没画好。
เราเปิดคลิปด้วยอาหาร เราก็จะปิดคลิปด้วยอาหารเช่นกันนะครับ มื้อสุดท้ายก่อนจะกลับกรุงเทพเรามากินกันที่ร้านชื่อร้านอะไรนะ
กรอตติโน
Grottino ไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกที่ที่เราไปผมจะลงไว้ตรงคำบรรยายนะครับ สามารถเข้าไปตามได้ อร่อยทุกร้าน <laughs>
ของโปรดมิ้วน้อย
นี่ของโปรดมิ้วน้อย แล้วนี่ก็มิ้วน้อยก็อยากกิน สุดก็คือมิ้วน้อยเลือกหมดเลย
มันคือสปาเกตตีพริกกระเทียม
สปาเกตตี้พริกกระเทียมเนาะ
แต่ว่ามันอร่อยมากเลย
เดี๋ยวพวกเราไปกินกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปที่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ค่อยว่ากัน ไปละ บ๊ายบาย
ไปทางนู้น
ช่วยผึ้งนะครับ เมื่อกี้ผึ้งมัน
ไปทางนู้น
ตกน้ำ
บอกให้ไปทางนู้น
แต่มันหาทางไปเองได้แหละ มันขึ้นบกได้ละ
มีเต่าทองอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง
น้องเต่าทอง
อย่าไปกินเต่าทองนะ
กับน้องผึ้ง ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง ไม่กินหรอก กลายเป็นสารคดีชีวิตสัตว์โลก
เออ
ไม่ใช่ เขาเดินสวนกันเว้ย
<laughs> มันเดินสวนกัน